สวัสดีครับผม พอดีไม่เห็นตัวกินดอกกระถินนะครับ เนี่ยนะครับผมกินข้างทางนะ ก็หาผึ้งก็ค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมดูตัวบ้างอะไรบ้างนะครับตอนเช้านะครับผมกระถินนี่จะกินตอนเช้านะ เรามาดูกันว่ามันบินไปทางไหนนะครับจะลองตามหลังนี้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะอ่อนจะแก่ เราไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าเห็นตัวกินเกสรเนี่ยตัวมันขาวมันแดงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะไปบอกว่ารังนี้แก่นะหรือรังนี้อ่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับไอ้เรื่องตัวผึ้งขาวตัวผึ้ง แดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมที่ว่ามากินดอกไม้นะฮะ บางท่านบอกว่ามันแก่มันอ่อนอันนั้น มันบอกไม่ได้นะครับบางทีไปเจอรังที่มันเป็นผึ้งอ่อน แต่มันถอดมาแล้วนะฮะย้ายมาเกาะใหม่เนี่ยมันก็จะมีตัวผึ้งขาวนะครับนั่นหมายความว่าผึ้ง งานตัวใหม่นะครับมันก็จะออกขาวๆอยู่ไอ้ตัวแก่ๆลายๆดำๆก็คือตัวแก่แล้วนะฮะ มาฮะเดี๋ยวดูตัวว่าบินไปทางไหนนะครับผม การสังเกตก็ดูตัวที่เต็มๆนะครับผมเต็มขานะฮะ อย่างตัวนี้นะครับผมเต็มขาแล้วนะฮะ นั่นอีกตัวหนึ่งมาเต็มแล้วนะครับใกล้ไปนะครับผม ให้เราจ้องไว้นะครับหรือถ้ากินเยอะนะครับผม ถ้ากินเยอะจัดเนี่ยเราก็ดูแบบนี้เลยนะครับดูบนอากาศ ถ้ามีตัวบินออกมา เราก็ หันสายตาไปตามมันสักหน่อยหนึ่งเผื่อมันบินไปนะครับผม แต่ถ้าบินกลับมาก็โอเค มันบินกลับมากินบางทีมันบินวนไปวนมานะฮะบางทีมันได้กลิ่นเสื้อผ้าเราเนี่ยหรือว่ากลิ่นน้ำหอมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพยายามอย่าอยู่เหนือลมตอนที่เราดูตัวนะครับผมเพราะว่ามันจะ มั่วนะครับผมบินมั่วเลยนะครับเราต้องอยู่ใต้ลมสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอดูตัวนะครับ อันนี้ผึ้งรอยใหม่นะครับผม ที่เป็นลาลานั่นคือ ขึ้นลานั่นคือไอ้เกสรดอกไม้นะครับ ไม่รู้ว่าใครมาลนนะครับผมลอยนานแล้วนะจนเป็นลาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรครับผมลอยลนแล้วก็ไม่ตัดเกสรไปด้วยนะเพราะว่าถ้าลนผึ้งอ่อนขนาดนี้มันไม่อยู่อยู่แล้วนะฮะ ต้องตัดอย่างเดียวครับผม ถ้าลนแล้วนะครับ ไปแล้วครับหนึ่งตัวนะครับผม โด่งมากนะ ผึ้งหน้านี้หาเลียดยากนะครับผม บางทีการบินของมันเนี่ยจริงโด่งก็อยู่ใกล้หรือบางทีโด่งก็อยู่ไกลนะครับ แต่โด่งไปนี่ครับผมใส่สายขึ้นไปบนนี้เลยนะฮะห่างจากพื้นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเลียดไปอย่างเงี้ยโอเคหน่อยนะครับมันก็จะตามง่ายกว่าผึ้งโด่งนะครับ ผึ้งโด่งเราต้องจับจุดอย่างนี้ไม่มีป่าเลย1 กิโลเลยนะครับประมาณ1 กิโลเมตรเนี่ยไม่มีป่านะเดี๋ยวผมจะเข้าซอยมันจะมีซอยอยู่ตรงโน้นนะครับ คือพื้นที่เรามาโอ้ไม่รู้กี่ปีเป็นไปกี่ปีนะฮะคือเลยรู้นะว่า จุดไหนจุดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีคลองน้อยๆผมไม่รู้มันจะอยู่ตามคลองหรือเปล่านะแต่โด่งไปนี่ครับผมดูสุดสายตาเลยฮะ บินสายไปนะครับผม ไปครับลองไปดูกันนะครับผม ไม่รู้จะอ่อนหรือว่าแก่หรือว่าอาจจะไม่เจอนะครับ ก็ไม่เสมอไปทุกหลังนะครับผม 80% นะครับ 90% กับการตามผึ้งหน้านี้นะฮะแต่ถ้าบินเลียดๆเนี่ย ตายทุกรังครับผมเพราะว่าถึงรังเลยนะฮะดูตัวถึงรังเลยครับดูบนอากาศนี่แหละครับผม ไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ใจกลางแล้วนะครับที่ผมดูนู่นนะฮะเลยต้นยูคาไปนู่นนะฮะประมาณครึ่งกิโลแล้วนะครับผม500 เมตรได้นะครับผมที่มันบินโด่งว่าข้ามมอมาเนี่ยนะฮะ มาชายล่างก็เป็นป่ายูคาเล็กนะครับผม นี่ครับผึ้งบินมาตรงนี้นะฮะมียอดไม้อยู่ต้นนึงนะครับผม อันนู้นดำๆไม่รู้ว่าผึ้งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปดูนะครับผมเวิร์งนั้นนะ เขาบินไปตรงนั้นด้วยนะครับผม ผมอ้อมมาทางใหม่แล้วนะครับ ยูคาเตียนนะครับผมภูมินั้นไปดูแล้วนะไม่ใช่นะครับผม อันนี้มาเห็นดำๆก็เลยซูมดูนะเมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับ มันเลยทำให้กิ่งไม้เนี่ยดำนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปเส้นนี้นะครับเพราะว่าผึ้งบินตัดอยู่ข้างหน้านู่นนะครับผม ทิศทางที่มันบินนะครับ ต้นที่ผมซูมเมื่อกี้นะครับเข้ามาใกล้แล้วนะ ไม่มีครับผม มีทิวป่าสัก นู่นครับ อาจจะเกาะตามต้นสักน้อยๆเอ็นๆก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ มันบินตรงมานี่ครับผม ผมเข้ามาในป่าสักแล้วนะครับ โอ้ป่าใหญ่นะครับผม แต่เห็นผึ้งแล้วนะครับผมอยู่ง่ายๆเองฮะ ปลายมือผมนะครับ1 กิโล เต็มๆนะครับ ที่มาเนี่ยนะครับที่มันบินมานะครับดีที่สุดก็ใบไอ้ต้นสาบเสือที่มันแห้งแล้วนะครับช่วงหน้าฝนนะครับเพราะว่า หญ้าอื่นหมดครับผมจุดไม่ติดนะต้องใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าหน้าแล้งไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันเป็นดุนไฟเยอะนะครับดุนฟืนนะฮะ อันนี้ติดแล้วจะไม่ดับครับผม ผึ้งสูงส่วนมากบางทีก็ใช้แบบนี้นะ ไม่ลังหน่อยเดียวเองนะครับผม ก็ยังอื่นอยู่นะครับจุดไม่ค่อยติดนะครับผม ก็ต้องเป่าควันใส่ก่อนนะครับผม โอ้โห แก่นะครับเดี๋ยวขอหัวน้ำอย่างเดียวครับผม ครับขอหัวน้ำนะครับ มีน้ำนะฮะ ส่วนนั้นปล่อยครับผม รังไม่พอกินนะครับ อยู่ในป่าสักจริงๆนะครับผม ถ้ารังใหญ่ก็โอเคเลยนะครับเนี่ยครับผมครบ ใช้แค่นี้พอนะครับผึ้งต่ำ โดนข้อศอกไปหนึ่งทีนะครับ เสื้อทหารตัวนี้ต่อยทะลุหมดนะครับผม มันกัดไม่ได้นะครับ พอได้ประทังลุยป่าอะไรอย่างนั้นเองนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าถอดเสื้อล้นๆนะครับผม เนี่ยครับ หัวน้ำ <laughs> ไม่ใช่ครับผม ตาลายครับ ไปครับหาผึ้งต่อเดี๋ยวเดินดูสักแป๊บหนึ่งในป่านี้นะครับผมเผื่อฟุกอีกรังนะครับ เอาเจออีกรังนะครับผม เล็กกว่ารังที่ผมตีนะครับแต่มีน้ำครับผม ไปครับปล่อยมันให้รังไม่ใหญ่นะครับผม แต่มีน้ำนะครับ มีเกือบเท่ารังที่ผมตีเมื่อกี้นะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับผม ก็คือว่าตามกันสดๆจริงๆนะครับ แล้วก็อีกรังที่ผมตีนะฮะ โน่นครับผม อันนั้นต่ำนะครับ นั่นนะครับผม ที่ไม่ได้ตัดรังเมื่อกี้นะครับไปครับผมหาต่อ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ชมคลิปนะครับ เดี๋ยวครับผมสำรวจก่อนนะฮะว่ารถไปได้หรือเปล่านะครับ ก็เคยมีประวัติครับผมปิวนะฮะ พลอยเทยถังถึงนะครับผมปิวลงไปหมดเลยนะครับ อ๋อตื้นครับผม โอเคไปได้ครับผม ช่วงนี้น้ำป่ามานะครับ ไปกันต่อครับผม